สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปหาปลากันนะคะ
ค่ะ
ไปดูที่ว่าดักไซอยู่ ว่าจะได้ปลาไหม ตามมาเลยค่ะ จะไปดูปลานะ ที่ดักไซไว้ มาเลยค่ะ พามาเลย พาเด็กมาด้วยค่ะ เด็กน้อย เด็กน้อย พาเด็กน้อยมาด้วย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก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  มาจับปลากันค่ะ พาเด็กน้อยมาด้วย สวัสดีก่อนครับ สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีเก้ากล้องเลย สวัสดีก่อนครับ สวัสดีก่อนแล้วลูก
ตั้งมาตรงนี้ดิค่อยเอา
ไหนอ่ะ สวัสดีก่อนเร็ว
เอาหลังนี่
ยักษ์โค ยักษ์โคสวัสดียักษ์โค หัวใจสวัสดียักษ์โค กันค่ะ
ดูปลากันนะคะว่าจะได้ปลาสักกี่ตัว
อุ้ยหาปลาปลา ดูได้ปลาเยอะไหม
ดูกันเลย
ปลาเยอะลูกค่ะปลาเยอะปลาเยอะ
ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสลิดปลาสลิดลูกปลาสลิด
ปลาฉลิดเหรอ
โอ้ยได้ปลาสลิดเยอะเลย ก็ได้ปลาสลิด
เต้า
เออ เออ เออเจ้าปลาแล้วค่ะ โอ้ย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 ดูเสียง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 โอ้ยเยอะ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 ดูเสียงเลยโอ้ยปลามันดิ้นดิ้นดิ้น โอ้ปลาเยอะมากเลย อยู่บนน้ำเดือดเลย น้ำเดือดน้ำเดือดก็เรียกน้ำเดือดน้ำปรุงกลักกลักกัน โอ้ยได้ปลาเยอะเยอะเยอะปลาปลาปลา ก็จะปลา
แม่ เนี่ยพาไปเลี้ยงในโอ่งนะ
เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เลี้ยงไม่ได้
นี่
ปล่อยเป็นธรรมชาติของมันอะ
ไม่แม่
โอ้ยดูปลา
ได้ไหม
ครับครับครับ
ได้ไหม
ครับ
โอ้ยกุเลย
เออปล่อยเลยลูกปล่อยเลยปล่อยเลยกินไม่ได้ก่อนมันยังเล็กอยู่เลย
นี่ใหญ่แล้ว
ไม่ยังเล็ก
นี่
โอ้ยปลาปลาปลา
เก็บไว้ก่อนแล้วก็พาไปเลี้ยงในโอ่งเราโอเคไหม
โอ้ยปลาปลาปลาดิ้นปลาดิ้นปลาดิ้น ปลาดิ้นเอ้ยอย่าลงไปอย่าลงไป
นั่งลงเต้า
เอ้ยอย่าไปต้องล้างไม่ต้องล้างขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาลูก ดูหมาดูหมาดูหมาจะจับปลาด้วย
ไปลูกไป เอ้า อะไรเลย
แล้วลิศมันอยู่ไหน อยู่นี่กันนะ
ไม่มี อุ้ยปลาดิ้นปลาดิ้น
มันตัวเอียดนักเลงที่จริงนะตัวเอียดตัวเอียด
โอ้ยปลาดิ้นโอ้ยปลาปลาปลา
ไม่ไม่ไม่เอียด
โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ขึ้นไปขึ้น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 
เอออยากขึ้นนะที่
ขึ้นไป
โอ้
ขึ้นไปลูกไป
น้องมานี่นะลูกมานี่เร็ว
น้องจับหอยใหญ่นี่
ไม่ต้องเอาแล้วหอยไม่ต้องเอาแล้วมาเร็ว
โอ้ย นี่นี่ดูอะไร นี่
หอยหอยหอย
หอย
หอย
นี่ตรงตุ่ม
หอย เขาเรียกว่าหอย
ว้าวหมูหอยแล้วไม่เจอจับหอยแล้ว
อืม จับหอยจับหอย
ก็จับหอย จับหอยมาแล้ว น้องยาตรงนั้น บอกแรงมา
โอ้ยปลาช่อน
ปลาหมอ
จง
ปลาหมอเหรอ
อย่าจับมัน
เจอปลาหมอ
สกปรก สกปรกสกปรก
เจอกระป๋องไหมอ่ะ
โอ้ปลาหมอ
ปกไหม
ขึ้นมาเร็ว เสื้อสกปรกนั้น เร็ว
โอ้ยเติบแล้ว นี่โอ้ยเติบแล้ว
อ๋อ
ไอ้จุ่มคาม
ไม่ใช่เสียงปลานะเสียงหมากระโดดน้ำ
เจ้าหมากระโดดน้ำ
ครับหมากระโดดน้ำ
มาจับเอาเลย
โอ้ยไม่ได้ปลาช่อนด้วยปลาช่อนปลาช่อน
ปลาโลชั่น
ครับ
ปลาหมาหมอปลาหมาหมอหมอ ปลาหมาหมอ
อืม
หาไม่เจ้า
ลูกเชอรี่ ปลาเจ้า
นี่
ลูกเชอรี่วะ
ใส่ไป อ๋อ
หอยเชอรี
หอยเชอ่รี่ หอยเชอรี่ลูกหอยเชอรี่ เขาเรียกหอยเชอรี่
ไม่ลูกบ๊อบ
หอยลูกป๊อปไหนหอยเชอรี่
ไม่ช่วยเรียก
ครับ น้องบามันไปปล่อยก่อนลูกนะมันยังเล็กอยู่เลยมันจะโตก่อนนะลูกนะ
นี่ตัวแล้ว
ยังยังไม่โตเล็กอยู่อีก
มาพาไปเลี้ยง
อันเนี้ย
อันนั้นก็เล็กน้องพาไปไหนอะ
น้องปอไปเจ เจเจ เจอะไรวะ
พาไปเลี้ยงเหรอ อ๋อ
พาไปเลี้ยง
กลับบ้านแล้วค่ะกลับกันเลย ไปเลยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ได้ปลาเต็มเลย ได้ปลาเยอะเลย
ไปเอาให้เรากันนะ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กำลังที่
เอาไปตีดูเอาเลยนะ มาเดี๋ยวไปซื้อไว้ปะ
จะพากลับ เอาไปพาปลากลับบ้าน
ไม่ที่ช่วยเอง
โอ้ยตัวเล็ก
โอ้
แรงเยอะ อย่าลากลูกอย่าลาก
เฮ้ย อย่าลักดิอย่าลัก
ตัวเล็กแต่แรงเยอะเออปากลับบ้าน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 แล้วกลับบ้านแล้วปลาปลากลับบ้าน โอ้ยบ้านไวไวแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เต้า
อ้าวใกล้ถึงบ้านแล้ว อ้าวน้าแพงพาปลากลับบ้านแล้ว
นี่ เจ้านี้
เออ
เจ้า อ้าว นี่
นี่ค่ะปลาสลิดได้เยอะเลยค่ะ โอ้ย ปลาสลิดค่ะ อืม ได้ปลาสลิดเยอะเลย อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ